iPhone นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่แทบจะเป็นทุกอย่างให้คุณแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเล่นเกมดูหนังฟังเพลง หรือเวลาคุณหลงเนี่ยก็แค่หยิบ iPhone ขึ้นมาแล้วก็หาทางกลับบ้านใช่ไหมคะ แอปพลิเคชันดีๆเขาก็มีเยอะ แต่คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้ว iPhone เนี่ยก็มีฟีเจอร์ดีๆ เยอะแยะมากมายที่ Apple เขาซ่อนไว้ใน iPhone ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแจกโพย ห้า ฟีเจอร์ลับใน iPhone ที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นภายใน สาม นาทีนี้ค่ะ ฟีเจอร์แรกนะคะน่าจะเป็นที่ถูกใจสายคอนเทนต์หลายๆ คนเลยค่ะ เพราะปกติแล้วเวลาเราถ่ายวิดีโอเนี่ยเพลงก็จะหยุดเล่นใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย iPhone เนี่ยเขาก็อัปเดตฟีเจอร์ใหม่มาค่ะ ให้คุณเนี่ยได้ถ่ายวิดีโอพร้อมกับเพลงของคุณไปแล้วค่ะ วิธีการถ่ายวิดีโอพร้อมกับเพลงนะคะ ก็คือง่ายๆเลยค่ะ เข้าไปเปิดเพลงในแอปพลิเคชันเพลงของคุณนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยก็ปัดหน้าจอ Home ขึ้นมาค่ะ เข้าไปในแอปพลิเคชัน Camera หรือกล้องของคุณค่ะ อย่าเพิ่งเข้าไปในแอปวิดีโอนะคะ แต่ว่าให้อยู่ในโหมดถ่ายภาพก่อนค่ะ ทีนี้ก็กดค้างที่ปุ่มถ่ายภาพแล้วก็ลากขึ้น คุณจะเห็นไอคอนตัวล็อกค่ะ แค่นี้นะคะ คุณก็สามารถถ่ายวิดีโอพร้อมกับเพลงได้แล้วค่ะ ฟีเจอร์ที่สองนะคะ ก็คือการส่งรูปไปแอปอื่นแบบง่ายๆ ด้วยวิธีการลากอย่างเดียวค่ะ เริ่มจากการเข้าแอป Photo นะคะ แล้วก็เลือกรูปที่คุณต้องการค่ะ ใช้ หนึ่ง นิ้วนะคะ ลากออกมาค่ะ แล้วทีนี้ใช้อีกมือนึงค่ะ ปัดหน้าจอ Home ขึ้นมา และกดไปยังแอปพลิเคชันและแชทที่คุณอยากจะส่งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็วางรูปที่คุณลากไว้ แล้วก็ส่งเข้าไปในแชทนั้นเลยค่ะ แล้วก็กด send เพียงแค่นี้ค่ะ คุณก็สามารถส่งรูปได้ง่ายๆแล้วค่ะ ฟีเจอร์ที่สามนะคะ ก็คือการจัดระเบียบหน้า Home ของเราโดยการที่เราเนี่ยสามารถจัดระเบียบแอปหลายๆ อันได้พร้อมกันเลยค่ะ โดยวิธีการของมันนะคะ ก็คือกดค้างในแอปพลิเคชันที่คุณอยากจัดระเบียบนะคะ แล้วก็รอให้มันสั่นค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็ใช้นิ้วเนี่ย แล้วก็ลากสร้างโฟลเดอร์มาอันนึงก่อนนะ หลังเสร็จปุ๊บ เราก็กดที่โฟลเดอร์ แล้วก็กดแอปพลิเคชันที่เราเนี่ยอยากลากเข้าไปเลยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ คุณก็สามารถจัดระเบียบแอปหลาย ๆ อันได้พร้อมกันแล้วค่ะ ฟีเจอร์ที่สี่นะคะ ก็คือการที่ iPhone ของเราเนี่ยสามารถตั้งค่าให้มีแฟลชเวลามีแจ้งเตือนเข้ามาในโทรศัพท์นั่นเองค่ะ เพราะบางทีเนี่ยเราก็วางโทรศัพท์ไว้ไกลนะคะ แล้วก็การที่มีไฟฉายเนี่ยมันก็ช่วยได้ค่ะ ตั้งค่านะคะก็ง่าย ๆ เลยค่ะ เข้าไปที่แอป Setting ค่ะ เลื่อนหา Accessibility นะคะ แล้วก็เลื่อนลงไปค่ะ เข้าไปที่ Audio กับ Visual ค่ะ หลังจากนั้นก็กดเปิด แอล อี ดี Flash for Alert ค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เวลามีแจ้งเตือนเข้ามาเนี่ย โทรศัพท์ของคุณก็จะส่งแฟลชออกมาแล้วค่ะ ฟีเจอร์สุดท้าย ฟีเจอร์ที่ห้านะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยสามารถตั้ง iPhone ให้หยุดเล่นเพลงหรือวิดีโอ ด้วยนาฬิกานับถอยหลังหรือ timer นั่นเองค่ะ ปกติแล้วนะคะ เวลาเราใช้นาฬิกานับถอยหลังหรือ timer เนี่ย มันก็จะมีเสียงแจ้งเตือนที่แบบดังออกมาใช่ไหมบางทีมันรบกวนตกใจค่ะ แต่ว่าคุณรู้ไหมว่าฟีเจอร์นี้เนี่ยมันสามารถหยุดเล่น media ทุกอย่างในโทรศัพท์คุณได้ค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยน่าจะเหมาะแล้วก็เป็นที่ชอบมากๆสำหรับใครที่ชอบดูหนังหรือฟังเพลงก่อนนอนนะคะ เพราะว่าเราสามารถตั้งเวลาที่เรารู้สึกว่าเออเราอาจจะหลับไปแล้วได้ แล้วก็พอมีฟีเจอร์นี้มาเนี่ยทุกวิดีโอหรือทุกเพลงที่เราฟังหรือว่าดูอยู่นะคะ มันก็จะหยุดอัตโนมัติเลยค่ะ วิธีการตั้งค่านะคะ ก็คือเข้าไปในแอป Clock หรือว่าแอปนาฬิกาของเราค่ะ เห็นตรงที่มันเขียนว่า when timer ends ไหมคะ ให้เรากดเข้าไปนะคะ แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างค่ะ แล้วก็กดคำว่า stop playing แทนค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ใครที่ชอบดูหนังฟังเพลงก่อนนอนเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีเสียงแจ้งเตือนอะไรมารบกวนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ห้า ฟีเจอร์ลับที่เรามาฝากกันวันนี้ รู้สึกว่าชอบอันไหนเป็นพิเศษไหมคะ ใครมีฟีเจอร์ลับอันไหนที่รู้สึกว่าเด็ดแล้วมันดีเนี่ยและอยากจะแบบแชร์ให้คนอื่นเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันไว้ในข้างล่างได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย